บรรยากาศยามแลงๆ วันอาทิตย์นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งต้นตาลนะครับ ต้นตาลบ้านโคก ตำบลหนองไฮ อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษนะครับผม สวนป้าเนาะ ป้าบัว บ้านโคกเนาะนะครับ นี่ครับ ต้นตาลมรดกเพิ่น ตั้งแต่รุ่นพ่อเพิ่น ผมมาหลายเทื่อแล้วล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ ปีกายข้าวยังงามกว่านี้อยู่ว่า ปีนี้แล้งเบิดเลยครับนี่ ตั้งแต่รุ่นพ่อเพิ่นปลูกนะ 100 กว่าปีเพิ่นว่านะครับ บรรยากาศยามแลงๆ ข้าวบ่งามครับนี่ ตำบลหนองไฮเนาะ นี่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นสวนผสมนะครับ ขุดบ่อปลูกผักบุ้งนะครับ แรกๆ ที่ผมมาฮู้จักเพิ่นก็คือการปลูกผักบุ้งนี่ล่ะ มาเห็นเพิ่นตัดผักบุ้งอยู่ก็เลยแวะเข้ามาถามเพิ่นนะครับ ตัวนี้ก็คือเพิ่นกำลังลงบักสีดา บ่อใหม่เพิ่นอยู่ทางพู้นนะครับ ปลูกยังบ่ทันได้อยู่นะ ลงแต่ฝรั่งพู้นนะ เฟืองกำลังเบิ่งฝรั่งอยู่นะครับ บรรยากาศยามเย็นๆ ที่ศรีสะเกษนะครับนี่ ตำบลหนองไฮ อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษ หนองไฮก็ต่อเขตติดกันตำบลโดด ตำบลแขมนะครับ ตำบลสำโรงนะครับ ของงัวเพิ่นเนาะ บรรยากาศนะครับ นี่คือดงตะนอนะครับ ผ่านมาจากหมู่บ้านโนนสายที่เราเห็นอยู่นี่เนาะครับเนาะ มันทางเชื่อมกันนะครับ ป่าชุมชนนะครับ ต้นตาล แล้วก็เพิ่นบ่ได้ตัดเนาะ เห็นว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ พ่อเพิ่นปลูกไว้ให้ แต่ว่าขายก็ได้ปีละบ่จักพัน มีคนมาเหมารับซื้อนะครับ ตลอดนะครับ ทุกปี แต่ว่าเพิ่นว่าก็บ่ได้เท่าใด แต่ว่าเพิ่นก็เก็บไว้ เป็นว่าเป็นนาพ่อนะครับ ก็เลยเก็บไว้ถ้าเบิ่งนะครับ ก็มีวิวสวยๆ นะครับ ให้ได้เบิ่ง มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะ มันมีวิวแบบนี้เนาะครับเนาะ เป็นคือว่า โอ้ นกบินงามเนาะนะครับ ถือว่าได้มาเบิ่งบรรยากาศดีๆ นะครับ เอา ดีๆ นะครับ ผมก็มักชีวิตแบบนี้แล้วนะครับ บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ ให้แม่นอยู่ให้เป็นเนาะ อยู่ให้เป็น อยู่แบบมีความสุขกับสิ่งที่มันอยู่ในตัวเฮาโดยแท้จริงนะครับเนาะ นี่หน่อไม้เพิ่นออกแล้วครับ บ่ได้มาด้นนะครับ เลยแวะเข้ามายาม ว่าบ่ต้องให้เพิ่นย่างนำดอก มื้อนี้ผมย่างเอง นี่ต้นหน่อไม้ออกมาแล้ว เพิ่นสิย่างมาอยู่ ผมว่า โอ้ บ่ต้องดอกครับเนาะ นี่ต้นตาลอีกมุมหนึ่ง ข้าวบ่งามเลย ปีกายว่าคักขนาดใด ว่าผลดีอยู่ แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยงามปานใดข้าว มันบ่ทันใหญ่เลยครับนี่ขนาดกลางเดือนหรือปลายเดือนแล้วครับกรกฎานะครับ ข้าวไม่สวยเลยนะครับ นะบรรยากาศยามแลงๆครับนี่มืดแล้วได้ครับนี่ประมาณที่6 โมงกว่า6 โมงกว่าแล้วบ่เฟื่อง6 โมงกว่าหรือยัง เพิ่นก็ปลูกไม้ป่าแล้วก็เลี้ยงหอย6 โมงครึ่งแล้วโอ้ยังบ่ทัน <laughs> คุยกับเพิ่นก่อนว่าหันนะก็เลยเอ้ยขอมาย่างรอสวนเนี่ยนะครับบ่ได้มาโดนแล้วนะครับ ไม่ได้มา นานแล้วเพิ่นว่าเอามาเบิ่ง ก็ไผ่เพิ่นหน่อไม้ พอได้กินของเพิ่นอยู่ดอก แสงมันสิเบิดแน่ล่ะครับนี่6 โมงครึ่งแล้วเพิ่นว่า นั่นครับบ่อไม้เพิ่นตั้งแต่กี้เป็นบ่อผักบุ้งเลยผมมาถ่ายแรกๆต้นยางนาเนาะมีเชื้อเห็ดพร้อมเด้ครับเพิ่นว่ามันออกแน่แล้วเด้ เฮือนเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวเนาะเอาเบิ่งบรรยากาศเนาะครับมื้อนี้เอาเฟื่องฟ้า บ่ มาเบิ่งของเพิ่นซื่อๆบ่พันธุ์หยังนี่
เพิ่นว่าไส้แดงนะเขาว่ามันหงปลาสือบ่
โอ้ หงปอบซื้อบ่
คิดว่าเพิ่นว่าไส้ข้างในแดงเพิ่นว่าแต่ว่าบ่ทันใหญ่
หงปอบซื้อบ่
นี่เพิ่นตอน
คือต้นใหญ่แท้
จั่งว่ามันมีต้นพันธุ์เพิ่นก็เลยตอนเอาไปปลูกอยู่พู้น
โอ้เพิ่นตอนนั่นเนาะ อืม
น่ะ
เออนี่เด้เพิ่นขยายนี่ต้นยางนาตัวนี้
พู้น บ่พู้น
โอ้โอ้
สาใหม่นะเพิ่นเอานี้ไป
โอ้ยางนาอันนี้ตรงนี้เพิ่นสิเก็บเห็ดตินี่เพราะว่าเพิ่นปลูกไว้
แม่นอันนี้เพิ่นปลูกต้นไม้แถวนี้จะเก็บเห็ด
อืม
แถวนี้เพิ่นปลูกยางนาแต่ว่านั่นสีดาเพิ่นตอนไปปลูก
อืม
สวนสีดา
อืมอืมอืม เอาบรรยากาศยามแลงๆมื้อนี้พามาเบิ่ง
นี่นะต้นพันธุ์มัน
สวนผสมนะครับบ้านโคกตำบลหนองไฮ
เพิ่น เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไปเลยล่ะ
อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ